ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Enemy has been defeated. Ultimate.
นี่แม่เคาะประตู
Defeated. Double kill. An enemy
แม่มาเคาะประตูหรือเปล่าเมื่อกี้ได้ยินเสียง จ๋า อ้าวไม่ใช่แม่นี่นาเด็กน้อยวัยใส เด็กน้อยวัยใสนี่เอง เป็นไงบ้างวันนี้
อืม
สนุกเหรอ ได้ทำอะไรบ้างครับ
ก็เล่นกับเพื่อนแล้วก็เล่น
อ๋อ
ใช่ พี่นะ
อืม
หนู อันนี้เรื่องนึงมาน่าจะอยู่ในเน็ตฟลิก
เหรอเรื่องไหนคะ
นะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Double kill. Triple kill.
โอ้ว่าบีเก่งเกิน
จับฮีโร่ตัวนั้นมา
อ๋อ ได้ iPad ไหมคะ แท็บเล็ตไปไหน
ไม่ได้ไป
ทำไมไม่เห็นมานอนกับพี่นัทเลยอะ ฮะ ไม่อยากมานอนด้วยกันแล้วเหรอ
ไม่ต้องมาแล้วก็ดี
เอาวาง เอาวางทับเลย
ใช่ไหมเธอ
อืม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
พี่นัท
จ๋า
ตอนนั้นอ่ะหนูเอาการ์ดไปเล่นกับเพื่อนใช่ไหมแล้วหนูก็ จะกินการ์ดใช่ไหมแล้วก็กิน ว่า
Legendary. An enemy has been defeated.
ตอนนั้นอ่ะหนูลงใช่ไหมแล้วหนูกินไป หนูว่าสีมันต้องซ้ำกันด้วยถึงจะได้ใช่ไหมหนูก็บอกเออมันสีตรงกัน แล้วทีนี้หนูก็กินได้ใช่ไหม
อืม
สีแดงเพื่อนก็มีสีแดงเหมือนกัน แต่ ตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าใครจะต้องได้ใช่ไหม ก็เลยบอกว่า ก็ไปดิแล้วพอดีนะหนูก็บอกว่า หนูก็เลยบอกเพื่อนไปว่าให้เพื่อนอ่ะเอาไปเลยแต่หนูก็ไม่รู้ว่าให้
พุ่มไม้ด้วย
หนูก็เลยได้มา แล้ว
อืม
หนูก็เลยกินหมดเลย
อ้าว
แต่หนูได้สุ่ม
Team has destroyed a tower.
หนู หนูสุ่มได้เคียวจูโร่การ์ดทองด้วย
An enemy has been defeated.
อื ม
เขาบอกว่าการ์ดอินสเตหายาก
เหรอ
ใช่
แล้วได้
ไม่ได้
มันก็เลยหายากเนาะ
เขาบอกว่า การ์ดทันจิโร่สีทองก็หายากด้วยแต่เพื่อน
โอ้ยเธอโหดเกิน ไปเป็นเมนบีโลไป
เรา มาเล่นโหดๆนะเขาดูตาเดียวเขาจำนะ
เก่งมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาไว้แบบไปเล่นเลยค่ะ
พี่นัทไม่ฟังเพลงเลยเหรอ
เล่นเลยไม่เป็นไร
พี่นัทก็เล่นเกมนี้เหมือนกันเหรอ
เราเพิ่งโหลดมาแต่ว่ายังไม่เคยเล่น
หนูเคยอยู่
หรอมันเล่นยังไง
มันเกมสปายฟอร์ เคยเล่น
อืม ที่จับว่าใครเป็น
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
Ultimate.
หนูเล่นเกมวาดรูปดีกว่า
โอเคเกมวาดรูปแปลว่าฟังเพลงได้ใช่ปะ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ไม่หรอก งั้นไม่เป็นไร
อะไรเหรอ
ไม่เป็นไร
โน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 คือจะด้วย
อู้
Ally has been defeated. Legendary.
เออ
Double kill.
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ โจมตีป้อมศัตรูเลย
มันเหมือนขนมเลยอ่ะ
เออขีดไหม
An ally has been defeated.
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
กดจะทัดดาวเขา
ไประวังพุ่มไม้ด้วย
รีบกลับรีบกลับ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
Legendary.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shut down.
ฟ้าจะหมดแล้วอ่ะปีไปเอาฟ้าไป มาเอานี่ต่อไหม เขาดัก
Onslaught.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ถ้ามันเกือบสีแน่เลย
มันเล็งจับเธอแน่รอบเนี้ย เป็นเขานะเขาบอกเพื่อนเลยมึงจับป่ามึงต้องจับป่าเท่านั้น โอ้ my god
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ขอรีแป๊บ กินไหม
ฉันขอ buff นะ
มิวชีสอะไรนะ รสชาติเหมือนมะม่วงเลย
เออเขาเล่นยังไงมานาก็รีทันไอ้คนนั้นมันเล่นยังไงมานารีไม่ทันวะ
คนไหนคะ
ไอ้70ดาวอะไอ้กอตแคท
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ยังไงของมันเขาเล่นเนี่ยมานาเขายังทันเลยเนี่ยเต็มหลอดเลย มันเล่นยังไงไม่ทัน
ไอคนนั้นมันก็เล่นทันอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออไม่ทันมานามันแทบไม่ขึ้นเลยมันกด skill ตลอด
ไว้ได้
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
โอ้ยก็
แล้วคือเทลซอยไม่พักเลยอ่ะเพื่อนโดนอ่ะ เหมือนตั้งใจอ่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ออกยังไงอ่ะ
เออ
ออกอะไรคะ
เนี่ยอันนี้
พี่นัทไม่รู้อ่ะพี่นัทไม่เคยเล่น
เอ้ยแค่นิดเดียวสโลว์ชั่นมาเฮ้ยเทวเอาไปกิน
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออ
เอือโดนชัดดาวน์อ่าฮะ
ไม่นะ
วิญญาณเด็กผี
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ใจฉันมัน ยังไงอะ
อ๋อ ถ่ายรูป ไม่ใช่อ่ะ เครื่องใช้ไฟ ไมโครเวฟ พี่ร้านมันลบไม่ได้
พี่นัทไม่รู้ทำยังไงพี่นัทไม่รู้อย่าถามพี่นัทไม่รู้
โจมตี เอเลนดอร์ ระวัง Dark Slayer ให้ที
ใส่กระเป๋า
เอ้า ฟอเรนไม่ตายเฉย
เครื่องชั่งน้ำหนัก
An enemy has been
เครื่องชั่งน้ำหนัก
หมี 32หมี หมี32
เครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องชั่งน้ำหนัก
An enemy has been defeated.
มัน
เป็นอะไร ทำไมพิมพ์ไม่ได้
แล้วพอทีนี้ มันก็ต้องพูดใช่ไหม ก็แบบถือก็พี่ก็พูดใช่ไหมหนัง มันก็จะเป็นอะไรที่ภาษาอังกฤษ
เอื้อ
เออ
You have
เอื้อ
แล้ว
An enemy has been defeated.
ผม
ถอย
อ๋อ อ๋อเป็นไรอ่ะ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาดาร์กได้แล้วบี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอชัวร์ขอชัวร์ ขอชัวร์
Your team destroyed a tower.
อ้าไปไหนกัน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หมวก
มีจับหรือยัง
หมวก
Kill. Shut down. An enemy has been defeated.
จับได้แล้วมั้ง
หมวก
รวมตัว
ว้าวบบี
Oh my god.
A tower.
โอ๊ยโอ๊ยจะรอดเหรอแม่
Defeated.
จับเถอะ
เลือดของฉันเหลือน้อย ระวังพุ่มไม้
รูบิก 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 รูบิก
หนูปิดเพลงหนูปิดเพลง ไปลอง
เอ้ย
รวมตัว ถอย
บีบีเตรียมฮันนี่ปี โอ้ย
An ally has been defeated.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
อะไร อะไรนะ
แอร์ลำ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ถอย
อย่าบอกนะว่าแพ้อ่ะโอ้ไม่นะ เครียดเลยว่ะ สองแครี่ด้วย เออ ทำไงดีอ่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี โจมตี
บีคีปคีปก่อนบี
เฮ้ย
บี
เขาจะตาย
You have been
ไม่เอาคีปละ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เธอ
โอ้เขาผิดเองที่เขาไม่เอาเกม เขาขอโทษ ถ้าเอาเขาเอาคลิปก็คงไม่แพ้ เขาขอโทษ
ไม่หรอกเพราะว่าเขาไม่ยอมเอาคีปเองเขามันก็เลยแพ้
ถ้าเขาเอาคลิปก็คงไม่แพ้ไปแล้ว
ไม่เพราะเขาไม่ตีคีปมันเลยแพ้ผิดเอง
แล้วเธอจะตีคลิปยังไงล่ะคะ
ก็ใช่ไงเพราะว่าเขาไม่ได้ตีคีปมันเลยแพ้ไงคะ
ความโลภและความตายเป็นของคู่กัน
กี่โมงแล้วอ่ะ น้องไอกี่โมงแล้ว
5 โมงหรือเปล่า
สี่